สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับผมและ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผม ได้ไปรับไปส่ง น้องนักเรียนคนจีนนะครับ เขามาเรียน คล้ายๆเรียนภาษาเป็นช่วงสั้นๆนะ ตอนนี้ในเชียงใหม่จะมีหลายๆสถานที่มากเลยนะที่คนจีนเนี่ยส่งลูกส่งหลานเนี่ยมาเรียนในเชียงใหม่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะมีครูต่างชาติมาสอนอะไรประมาณนี้นะถ้าที่ผมเห็นนะครับอย่างที่เนี่ย ผมมารับมาส่งเขาเนี่ยประมาณ 3 4 5 รอบแล้ว แต่ว่าตั้งใจว่าจะปักหมุดแล้วก็จะทำคลิปลืมทุกทีเลยนะลืมจนเมื่อวานเนี่ยครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่น้องเขาจะต้องเรียนเป็นวันสุดท้ายแล้ว ก็เลยได้โอกาสอัดคลิปนะครับ สถานที่เนี่ยมันชื่อว่า เลอวิลล่า มาดามซูนะครับโอ้โหชื่อแบบออกเป็นภาษาฝรั่งเศสอะไรประมาณนั้น นะครับก็ ถ้าเพื่อน search ใน Google Map ดูเนี่ย เนี่ย Google Map แหละมันก็จะเห็นเป็นสถานที่คล้ายๆเป็นบ้านนะเป็นบ้านแบบ อิฐปูนเปลือยซึ่ง เป็นบ้านคล้ายๆรีสอร์ทย่อมๆนะแต่ว่าก็เป็นนักเรียนเยอะนะนักเรียนชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะเป็น คนจีนคนเกาหลีนะครับคนไทยที่แบบไฮโซไฮโซหน่อยก็มีนะ ทีนี้มันอย่างนี้ ที่มาของคลิปนี้ก็คือว่า ผมประทับใจ กับบริเวณ ทางเข้าของสถานที่นี้มากเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าอะไร มันเป็นสถานที่ตั้งที่เดียวกับไอ้แกรนด์แคนยอนน่ะ ออกมาทาง เส้นทางที่ออกไปทางหางดงอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ละนะก็ออกมาตัวเมืองประมาณ ออกไปจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ20 กิโลเมตรนะครับก็ ผมก็ มาเนี่ยแหละจากตัวเชียงใหม่ตรงแถวถนนนิมมานนะครับถนนนิมมานเหมินนะครับวิ่งเลาะออกมาเรื่อย เลียบเส้นทางคลองชลประทานแล้วก็ วิ่งขับยาวมาเลยนะครับลอดอุโมงค์มาทางนี้แหละ มันก็จะเป็น ทาง ตามแผนที่ที่ Google Map ได้แนะนำให้เราขับตามไปนะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีอย่างน้อยนะจริงๆแล้วนะรถติดเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนนะอย่างขาไปเนี่ยประมาณ 20-25 นาทีแต่ขากลับมามันประมาณ 30 นาทีเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยเชียงใหม่ก็เริ่มมีรถติดเหมือนกันนะครับ นะก็ อัดมาให้ดูนี่คือขาออกนะออกมาจาก โรงเรียนแล้วนะครับก็ มันจะเป็นคล้ายๆเป็นหมู่บ้านนะเป็น local นะที่คนท้องถิ่นเขาอยู่กันนะครับแต่ว่าถนนเนี่ย ลาดยางหมดแล้วยกเว้นทางเข้าโรงเรียนที่มันยังเป็นดินลูกรังและเป็นหลุมเป็นบ่อฝนตกอะไรประมาณนี้ก็ขับเข้าไปก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะแล้วบริเวณเนี้ย จะเป็นแบบ เริ่มมีการก่อสร้างบ้านขึ้น หนาแน่นแล้วค่อยๆทยอยสร้างค่อยๆทยอยสร้าง คล้ายๆเหมือนจะเป็นรีสอร์ทหรือสักอย่างหนึ่งนะซึ่งเขาสร้างมาแบบคล้ายๆกันนะหรืออาจจะเป็นหมู่บ้านสไตล์รีสอร์ทก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ทางเข้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันก็มาอีกทางหนึ่งแต่เวลา Google Map เราออกกลับไปทาง ห้างมายาเนี่ย หรือทางนิมมานเนี่ยมันจะให้ออกมาตีมาอีกเส้นหนึ่งนะออกมาทางผ่านหน้าวัดนะครับก็ มันก็ดีเหมือนกันเป็นลูปนะคือเข้าทางออกทางแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไปออกบรรจบตรงปากทางถนนใหญ่นะครับซึ่งเข้าไปในตัวเมืองเหมือนเดิม นะครับก็เลยเอามาคลิปนี้มาดูมาอัดไว้ชมกันนะครับคือมันเป็นอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งผมประทับใจผมชอบในเรื่องของ ต้นไม้นะครับต้นไม้มันเยอะจริงๆเพื่อนๆเยอะมากแล้วมันแบบ มีทั้งสวนลำไยนะครับนี่ก็ปลูกอยู่นะครับแล้วก็ จะมีต้นสักต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยซึ่งก็ปลูกเอาไว้อะนะครับก็ หนาแน่นเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะ แล้วดูแล้วคนถังไม่ค่อยไม่น่าจะมีเสาไฟไม่ใช่มีไฟทางไม่น่าจะมีนะมันดูมืดๆนะแต่ว่ากลางคืนมันคงจะเปลี่ยวนะครับแต่ว่า ผมว่าด้วยความคุ้นเคยของชาวบ้านแถวนี้ผมว่าเขาคงแบบว่า เป็นเรื่องปกติไปแล้วแหละนะเนี่ย ทางก็ดีนะนี่ข้ามสะพานเล็กนึงนะสะพานข้ามลำธารนะครับขับออกมาก็ ถ้าเป็นช่วงแบบว่า โรงเรียนเลิกแล้วรถมารับพร้อมกันเนี่ยสองข้างทางตรงนี้รถจะวิ่งขวักไขว่กันน่าดูเลยนะทั้งรถตู้เอ่ย รถเก๋งส่วนบุคคลเอ่ยซึ่ง มันก็เขาคือเข้ามารับบุตรหลานเขาแหละนะทางเล็กนะอย่างเงี้ยเนี่ยมาแล้ว นะ รถมาแล้วก็จะจอดให้เขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันทางมันแคบอะรถมันก็สวนไปสวนมามันก็ ต้องขับกันด้วยความระมัดระวังนะขับเร็วไม่ได้เลยเพื่อนนะเนี่ยอย่างที่เพื่อนเห็นนี่แหละ นะ ก็ ทางเนี้ยเป็นทางออกซึ่งทางเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี่ยถ้าผมตรงไปทางเข้าคือตรงนี้เป็นสี่แยกเวลาผมมาผมตรงไปซ้ายมือจะเป็นวัดวัดสวยมากเลยแต่ว่าผมไม่รู้ชื่อวัดอะไรแต่ Google Map มันบังคับให้เราเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวาออกมาอีกทางหนึ่งออกมาทางนี้ ก็ไม่เป็นไรอาจจะช้าหน่อยสัก2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับก็คือผมชอบบรรยากาศ สองข้างทางอ่ะมันร่มรื่นแล้วมันแบบมันน่าอยู่อ่ะเพื่อน ผมไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงนะแต่สำหรับผมผมคิดว่า ผมชอบความสงบผมไม่ชอบความวุ่นวายแล้วอะแล้วแบบมาเจอแบบนี้แล้วผมบอกโหผมอึ้งอะผมรู้สึกว่ามันน่าอยู่ หรืออาจจะแบบ มิน่าทำไมความรู้สึกของคนกับวัยเกษียณเนี่ยเขามองว่าเขาอยากอยู่แบบอะไรที่มันแบบ เงียบๆเรียบง่ายนะ ก็คงน่าจะเป็นอย่างนี้มันนะผมว่านะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆเป็นปากทางเข้าแต่ผมไม่แน่ใจว่าคือวัดหรือสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นโรงงานเล็กๆหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะ เนี่ยขับไปก็เป็นทางลาดยางปูนไปเรื่อยๆนะ เส้นนี้มันขาออกตรงเนี้ยมันยังสะดวกคือมันยัง รู้สึกกว้างขวางหน่อยแต่ถ้าขาเข้ามาเนี่ยมันจะคดเคี้ยวนะครับ คดเคี้ยวนิดนึงแต่อันนี้ก็คดเคี้ยวเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังขับง่ายหน่อย แต่เส้นนี้รู้สึกตรงบริเวณเนี้ยมันออกจะเจริญแล้วนะเพราะว่า บ้านคนรู้สึกจะปลูกแบบ หนาแน่นนะเยอะแต่ว่าไอ้ทางเข้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ เป็น local เลยเป็นบ้านแบบเดิมๆอ่ะเดิมๆของผมในที่นี้หมายถึงว่าเป็นบ้านไม้ก็มีนะเพื่อนบ้านไม้ก็มีเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดู ทีหลังว่าเป็นยังไงนะคือผมถ่ายเอาไว้นะต้องจอดถ่ายอ่ะคือมันสวยจริงๆอ่ะนะ เป็นบ้านไม้แบบเก่าๆแล้วแบบโอ้แบบสวยๆเห็นไหมก็ขับมาเรื่อยๆนะผมก็ใช้ความเร็วไม่น่าหรอก 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้ตรงนี้ 30-40 นะ ก็เป็นเขตชุมชนแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับขับเร็วไม่ได้นะ มันชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ว่าเขาจะเป็นโซนหมู่บ้านแพร่น้ำเหนือหรือสักอย่างนึงผมจำไม่ได้นะขอโทษจริงๆนะเขาเขียนไว้ นะ เนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆนะ ซึ่งผมต้องขอขอบคุณนะครอบครัวชาวจีนท่านนี้มากเลยนะคะ คือ มันเริ่มจากอะไรอะ <laughs> เริ่มจากที่ผมรับงานเขาจาก แอปพลิเคชัน Bolt นะครับเรียกผมไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่าให้ฟังตรงนี้ซ้ายมือนี่คือตลาดสดเพื่อนตลาดของชุมชนเขาแต่นี่มันคือมันช่วงเย็นแล้วไงบ่ายสามผมรับเขาบ่ายสามคือตลาดวายแต่ช่วงเช้าผมมา ของเต็มเลยนะเพื่อนนี่ไฮไลท์ของตรงนี้คือที่ผมชอบนะ ทางเนี้ย เป็นเส้นทางตรงไปเลย ตรงเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นขุนเขานะขุนเขาตั้งตระหง่านแบบโอ้โหสวยจริงๆชอบผมชอบมากเลย นะถ้าหากว่าเราลองขยายภาพใหญ่ๆเนี่ย มันจะเป็นแบบมันจะสวยอะสวยมากจริงๆนี่เพียงว่ามันเป็นในกรอบในเฟรมเล็กๆนะครับมันก็เลยดูว่าภูเขาดูเล็กไปนะ อันนี้ผมแนะนำนะครับในคลิปของผมนะครับแทบทุกคลิปเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ขยายหน้าจอให้กว้างไว้นะแต่เพื่อนจะเห็นมุมแบบเลนส์วายกว้างๆแบบ มันสวยจริงๆนะเชียงใหม่บอกตรงแบบ มันทำไมผมถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงอยากมานะครับเมื่อก่อนผมเฉยๆนะเชียงใหม่แล้วเฉยๆไม่คิดอะไร คือมาก็ดี แต่ว่าพอเราตั้งใจมาแล้ว มาอยู่แบบฝังตัวอยู่ในที่เนี่ยผมจะเห็น ความสวยงามหลายๆที่เลยนะเพื่อนๆที่แบบมัน มัดใจเราอะแบบหุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอมีอย่างนี้ด้วยเหรอแบบ คือผมไม่แปลกใจแล้วแหละว่า ผมได้รับคำตอบแล้วทำไม เชียงใหม่ถึงเป็นจังหวัดที่คนทุกคนเนี่ย ต่างหลงใหลชื่นชอบ แล้วต้อง กลับมาอีก ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็แล้วแต่ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นนะเพื่อนๆเพราะว่า มันสวยอ่ะมันสวยตั้งแต่แล้วแต่ละที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโอเคเรื่องวัดเรื่องวานี่ไม่ต้องพูดถึงสวยมากอยู่แล้วนะแต่ว่าส่วนของ location เนี่ยผมว่านี่ผมยังไม่ได้ไปนอกเมืองเลยนะเพื่อนส่วนใหญ่ผมจะอยู่แต่ในชีวิตในเมืองกับชานเมืองนิดเดียวผมยังไม่ได้ไปแบบ ตามภูเขาตามดอยที่เขาถ่ายกันในคลิปแบบ สวยๆยามเช้านี่ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยนะเพราะเราติดภารกิจคือเราต้องทำงานนะครับก็เลยต้องเหมือนอยู่ในเมืองหลวงอะ ไม่แตกต่างอะไรกับอยู่ในกรุงเทพเพียงแต่ว่า <laughs> รถมันเบาบางหน่อยนะคือติดนะไม่ใช่ว่าไม่ติดนะเชียงใหม่รถติดนะเพื่อนแต่ว่า มันก็ยังแบบ พอทำเนาอ่ะพอทำใจได้บ้างนะ แต่ก็มีบางช่วงที่แบบมันติดแบบเลียนแบบกรุงเทพเดี้ยเลยมีนะเพื่อนติดไม่ต่ำกว่าแยกหนึ่ง5 นาทีอย่างเงี้ยเพื่อน4 แยกนะ4 แยกละ5 นาทีปล่อยรถไม่ถึงครึ่งไม่ถึง30 วินาทีแล้วก็ติดต่ออีก5 นาทีมีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะแต่อันนี้ถนนเส้นเนี้ยผมจำไม่ได้นะว่าสายที่เท่าไหร่แต่ว่า มันวิ่งยาวไปเลยมันวิ่งยาวตรงๆไปแล้วก็ตามแมปไปก็คือ มันจะเข้าไปทาง เส้นของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีห้างสรรพสินค้ามาย่า แล้วก็ตรงนั้นบริเวณโซนนั้นมันจะเป็นโซนที่ถนนนิมมานนะนิมมานเหมินก็คือเป็นแหล่งรวบรวมของนักท่องเที่ยวที่เขาชอบอยู่กันนะ ส่วนใหญ่ผมเห็นนะ คนจีนนี่แน่นอนเลยนะอยู่เยอะคนจีน คนเกาหลีหรืออะไรเงี้ยเยอะแล้วก็ตามตอกซอกซอยแต่ละซอยของนิมมานเนี่ยจะเป็นบ้านคล้ายๆแบบ ถ้าพูดถึงคล้ายๆโซนบ้านแถบสุขุมวิทเนี่ยเป็นบ้านแบบ หรูๆว่าแบบ น่าอยู่อ่ะสวยๆแล้วก็อยู่ห่างๆกันปลูกเป็นหลังๆหลังๆอะไรประมาณเนี้ย นะครับเดี๋ยวคราวหน้าไว้ผมจะลองรีวิวให้ดูแล้วกันนะว่า ในตัวเมืองชั้นในของแถวๆนิมมานเหมินเป็นยังไงนะแต่นี่ว่าโอเคขับไปก่อนเนี่ยผมก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพื่อน เราไม่ประมาทและอีกอย่างผม ขับรถเนี่ยเราต้องรับผิดชอบ ชีวิตของผู้โดยสารนะครับอันนี้คือเข้ามาแม่ลูกกันนะ ครั้งแรกที่ผมไป4 คนนะพ่อแม่ลูก2ลูกชายแต่ว่าเผอิญว่าลูกชายเขาที่เรียนอีกคนหนึ่งยังเล็กอยู่แล้วเผอิญว่าไม่สบาย ผมไม่สบายเนี่ย2 วันหลังเนี่ยไปกลับไปกลับผมก็คือแม่เขาเจอแม่เขามาดามซึ่งมารู้ในภายหลังว่าคุณแม่เขาเป็นครูนะครับ นะเป็นคุณครูนะอยู่เมืองอะไรไม่รู้ ในของประเทศจีนนี่แหละ เขาเป็นครูนะแล้วก็ ผมยอมรับผมนับถือในน้ำใจของคุณครูท่านนี้อย่างคือว่า คือความรักลูกเนี่ยโอเคแม่ทุกคนอ่ะพ่อทุกคนรักลูกอยู่แล้วนะแต่ว่า เขาทุ่มเทอ่ะเขายอมแลกอ่ะหมายถึงว่าเอาลูก มาเรียนภาษาอังกฤษที่เชียงใหม่โดยเฉพาะเลยนะเพื่อน ถามว่าที่จีนมีไหมมีนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายซึ่งมันอาจจะค่อนข้างราคาแพงนะ ที่ประเทศจีนนะเพราะฉะนั้นก็เลย ส่วนใหญ่คนจีนที่เอาบุตรหลานมาเรียนที่เนี่ยเขาอยากได้มาเรียนหนึ่งที่ผมคุยกับเขานะ ชอบบรรยากาศของเมืองเชียงใหม่ สอง ราคาที่เรียนในเนี้ย ถูกกว่าที่ประเทศจีน ผมก็ไม่รู้หรอกเท่าไหร่แต่ว่ามันหลักหมื่นเนี่ยผมว่าต้องหลักหมื่นอยู่แล้ว ไม่หลักหมื่นคงไม่หรอกเพราะว่า มันเป็นคอร์สระยะ1อาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าไม่ใช่หลักพันหรอกนะแล้วอีกอย่างที่ผมเห็นนะ นี่แค่ที่เดียวนะที่ผมไปรับแต่จริงๆแล้วผม แค่ที่เดียวที่ผมถ่ายคลิปเอาไว้ให้ดูนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายที่มากเลยนะ ในเชียงใหม่นะครับอ้าวดูต่อนี่ ทางเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นทางจะกำลังจะลงอุโมงค์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ลงอุโมงค์แล้ว สวยสวยจริงๆแล้วแบบมันเป็นอะไรที่สะดวกนะสะดวกมากนี่ ขับไปเนี่ยผมก็พยายามชิดซ้ายไว้นะครับรถเร็วก็แซงไปเราไม่ได้แข่งอะไรกับใคร นะครับ เราไปของเราในเลนของเราไป เนี่ย ผมก็ชอบเนี่ยแล้วก็ได้โอกาสถ่ายคลิปเพื่อนจะได้เห็นออกทะลุอุโมงค์ออกมาก็เจอภูเขานะครับเนี่ยมันอย่างเงี้ย เส้นนี้มันโอ้โห มันปล่อยออกไปได้หลายทางนะเพื่อนไปทางไนท์ซาฟารีก็ได้ แต่ว่าที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่ามันไปไอ้แกรนด์แคนยอนเนี่ยซึ่งผมน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่ผมเคยเห็นในคลิปนะคือ ที่เป็นน้ำสีเขียวมรกตในขุนเขาที่ เขาขุดเอาไว้สมัยก่อนตักหน้าดินไปอะไรเงี้ยแล้วและน้ำมันเป็นสีเขียวแล้วภูมิทัศน์มันคล้ายๆกับ แกรนด์แคนยอนนะครับอะไรประมาณนี้ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> ขอโทษนะแป๊บนึงขอโทษนะครับ เนี่ย ทางมันก็เป็นแบบเนี้ยขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป แล้วก็ เป็นคลิปที่ผมถ่ายไว้ประมาณ15 นาทีเท่านั้นนะครับไม่นานมากนะก็เดี๋ยวมันจะมีบริเวณสี่แยกที่ติดไฟแดงนะครับมันก็มีบ้างติดบ้างตามสัญญาณไฟนะครับก็เราก็อันนี้คือ เข้ามาในเขตบริเวณใกล้ๆของตัวเมืองแล้วแหละตัวเมืองชั้นในแล้วแหละแล้วก็ รถก็เริ่มทยอยมากขึ้นแล้วก็ความหนาแน่นของบ้านเรือนก็เริ่มมีมากขึ้นนะแต่ก็รถก็ยังวิ่งได้สะดวกอยู่นะครับนะ ถนนดีมากเลยเพื่อนนะดีมากจริงและขวามือนะคือเป็นคลองชลประทานยาวเป็นกิโลกิโลเลยนะเพื่อนนะ โอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเอามาฝากกันนะครับก็ ให้เห็นบรรยากาศนะครับของถนนที่ผมไปรับเด็กนักเรียนนะครับที่โรงเรียนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ